แต่เอาละคุณผู้ชมครับพูดถึงปราสาทตาควายนะฮะ ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในจุดที่มีการปะทะกันดุเดือดตลอด ห้า วันที่มีเหตุปะทะกันนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ยนะครับมีการเผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียมนะฮะคุณผู้ชมครับที่เขาบอกว่าจะเห็นเลยว่ามันดุเดือดแค่ไหนเพราะว่าจำได้ไหมว่าเราเนี่ยต้องใช้ F สิบหก บินขึ้นไปนะครับย่อนไข่มีการทิ้งระเบิดต่อเนื่องภาพถ่ายดาวเทียมนี้นะฮะก็ออกมาเปิดเผยบอกว่ายิ่งชัดเจนเลยนะครับหลุมที่เกิดขึ้นจากระเบิดที่เราทิ้งไปจากเครื่องบิน F สิบหก บริเวณใกล้ๆกับปราสาทตาควาย
นี่
นี่เพียบเลยฮะ
อันนี้เขาจุดแดงให้มันเห็นชัดขึ้นแต่ไอภาพก่อนหน้านี้เนี่ยอันนั้นเป็นเป็นของจริงจากภาพทาง
ใช่
ดาวเทียม
ใช่
นี่นี่นี่
อันนี้มุมสูงนะ
มันจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่จะเห็นเป็นหลุมๆเห็นไหม
อ่า อ่า
แล้วเขาแต้มแดงอีกรูปหนึ่งเขาแต้มแดงไว้เพื่อให้เห็นชัด
อันนั้นแหละเขาบอกคือหลุมทั้งนั้น
อืม
หลุมที่ระเบิดจาก F สิบหก ของเราจากกริพเพนของเรานะครับที่ไปทิ้งระเบิดแต่คุณผู้ชมดูฮะไม่มีไม่ใช่ส่วนปราสาทเลยนะคือเราทิ้งเนี่ยพยายามจะพุ่งไปที่ฐานทัพทหารของทางกัมพูชาให้แม่นยำใกล้ๆเนินสามห้าศูนย์เต็มเลยเห็นไหมแล้วก็ช่องติ๊กเบาะอีกนะอ่าใกล้ๆกันตรงนี้นะ
นี่ ครับ คุณจะเห็นนะด้านขวาเห็นไหมฮะปราสาทตาควายเนี่ยทีมงานขึ้นขึ้นภาพที่เป็นสีแดงแต้มดีกว่ามันน่าจะเห็นชัดนะครับ
อืม
คือตรงนั้นเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนนี่เห็นไหม ด้านขวาปราสาทตาควายไม่มีหลุมเลยอ่ะ
ไม่มีเลย
เพราะอะไรก็เพราะเราไม่หย่อนไงฮะ
ใช่เพราะเราเราไม่ได้มุ่งไปทางนั้น
ครับ
เราพยายามจะปฏิบัติการด้วยความแม่นยำและมันแม่นยำอยู่แล้วเพราะว่า F สิบหก เรากริพเพนเราแม่นยำอยู่แล้วไม่ใช่เหมือนกับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของเขาเนี่ยนะฮะแล้วส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆเนินสามห้าศูนย์ทั้งนั้นนี่คือการเปิดเผยจากเพจไทยเบอร์มาเรเวย์เขาบอกว่าเป็นภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel สอง ขององค์การอวกาศยุโรป วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมก็คือช่วงที่ผ่านพ้นช่วงเวลาการปะทะกันมาแล้วนะครับหลังจากมีการเริ่มข้อตกลงหยุดยิงนะครับซึ่งมีการเอาจุดสีแดงเนี่ยมาชี้ให้เห็นว่านั่นคือหลุมระเบิดนะฮะก็คือหลุมระเบิดทั้งนั้นที่เกิดจาก F สิบหก และกริพเพนของเราที่ไปทิ้งระเบิดแล้วก็มีข้อความบอกว่าเมื่อตรวจสอบภาพจะเจอจุดวงกลมขนาดใหญ่หลายจุดทางตอนใต้ของเนินสามห้าศูนย์นี้แล้วก็ข้างซ้ายก็คือช่องติ๊กเบาะอยู่ทางฝั่งตะวันตกของเนินไปเล็กน้อยด้วยโดยช่องติ๊กเบาะเนี่ยเขาบอกมีการตัดถนนเข้าไปถึงช่องนี้ถึงสามเส้นทางจากฝั่งไทยมีการวางกำลังของทหารไทยประจันหน้ากับทหารกัมพูชาอยู่นะครับก็จะเห็นว่ามีจุดลักษณะที่วิเคราะห์กันว่าก็น่าจะเป็นหลุมระเบิดนี่แหละฮะที่กระจายบริเวณแนวตั้งรับของทหารกัมพูชา ส่วนบริเวณเนินสามห้าศูนย์ก็พบว่ามีถนนเส้นหนึ่งขึ้นไปจากตีนเนินฝั่งทิศเหนือด้วยเหมือนกันซึ่งอันนั้นก็เข้าใจว่าเป็นเส้นทางที่ทหารไทยก็พยายามใช้ในการเข้าไปตีและยึดพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ให้ได้ส่วนหลุมระเบิดที่อยู่ทางตอนใต้ของเนินก็มองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการทิ้งก่อนหน้านี้เพื่อพยายามทำลายฐานทหารกัมพูชาหรือทางฝั่งทหารกัมพูชาที่พยายามจะเข้ามาเสริมกำลังอ่ะก็ไปดักตรงนั้นเอาไว้นะครับบางส่วนก็น่าจะมีการทิ้งถล่มแนวของทหารกัมพูชาบนเนินสามห้าศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะเห็นได้ว่าหลุมระเบิดเหล่านี้จะกระจุกตัว อยู่สองพื้นที่หลักๆนะครับก็คือบริเวณใกล้ปราสาทเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับก็จะมีแต่ภาพไม่ชัดแต่ที่แน่ๆเนี่ยหลุมระเบิดเนี่ย มีจำนวนน้อยกว่าสองฝั่งที่เหลือที่เราเห็นตามภาพนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าจุดการรบหลักนะฮะเพจก็บอกมันก็คือเนินสามห้าศูนย์นั่นแหละนะครับใครยึดเนินนี้ได้เท่ากับยึดตัวปราสาทได้ด้วยนั่นเองการปะทะทั้งหมดจึงเน้นไปที่ฝั่งเนินสามห้าศูนย์อีกอย่างคือเข้าใจว่าทหารไทยก็ไม่อยากจะไปทิ้งระเบิดใกล้กับปราสาทนักเพราะเดี๋ยวกัมพูชาก็จะเอาเรื่องนี้มาโจมตีไทยบนเวทีโลกอีกนั่นเองส่วนตัวเนี่ยทางเพจเขาบอกว่าที่เอาออกมานำเสนอเนี่ยเขาบอกว่าก็คิดแล้วนะว่าน่าจะพอนำเสนอได้ ดูแล้วไม่น่าจะมีผลกระทบต่อทหารหน้าแนวเพราะว่าภาพนี้มันก็ผ่านมาเป็นเดือนกว่าๆแล้วเพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่าทหารไทยเราที่ผ่านมาทำเต็มที่เพราะอย่างที่เราเห็นจำนวนหลุมระเบิดเนี่ยมันเยอะมากนะครับจนเพจนี้เขาบอกว่าคิดถึงสมัยภาพถ่ายทางอากาศสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะที่ฝ่ายสัมพันธมิตรก็มาทิ้งระเบิดตามจุดยุทธศาสตร์ต่างๆของไทยแต่ที่ต่างกันระหว่างสองช่วงเวลาคือสมัยสงครามโลกการทิ้งเนี่ยสมัยนั้นมันยังไม่แม่นยำเลยอาจจะต้องอาศัยระเบิดเยอะๆทิ้งใส่เป้าหมายเยอะๆและทำให้เกิดหลุมระเบิดมากมายแต่ปัจจุบันนี้อาวุธทันสมัยมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นจึงอาจไม่ต้องใช้ระเบิดจำนวนมากแต่ปรากฏพอไปดูจำนวนหลุมอ่ะเออมันก็ยังเยอะอยู่ว่าอย่างนั้นถึงว่าเครื่องบินจะทิ้งแม่นยำก็ตามแต่แปลว่าอะไรเพจเขาก็วิเคราะห์บอกว่า พอมันเห็นเยอะขนาดนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องใช้จำนวนระเบิดเยอะมากนะครับที่เห็นก็ประมาณเกือบยี่สิบจุดหรืออาจจะมากกว่านั้นแสดงให้เห็นถึงการรบที่ดุเดือดมากบริเวณดังกล่าวสุดท้ายก็ทิ้งท้ายว่าขอขอบคุณทหารทุกส่วนทุกท่านที่ช่วยรักษาพื้นแผ่นดินไทยเอาไว้แล้วก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ทหารทุกหน่วยแล้วก็รวมถึงตชด.ด้วยนั่นเองนะครับ